สวัสดีครับ คันนี้ก็จะเป็น Toyota รุ่น 6 นะครับ 6FD 25 นะครับ เป็น Toyota รุ่น 6 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดา ล้อหน้าคู่ยางลมนะฮะ ล้อหลังยางตัน สีเดิมญี่ปุ่นเลยฮะ สีเดิมโรงงานนะครับ สีก็ถือว่าก็น่าจะทามาแล้วทำมาแล้วนะครับ ทามาแล้ว ทานะฮะ ไม่ได้ เป็นรอยแปรงเลยฮะ ไม่ได้พ่น นะครับทาเก็บ ตัวสภาพประจำปีนะฮะบางตัวก็จะเป็นสีเดิมอย่างเงี้ยสีเดิม <coughs> ไม่มีสนิม ไม่มีผุนะครับ ซุ้มล้ออะไรต่างๆไม่มีผุนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลสวยๆนะครับ 2Z นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ เปิดยาก ปึ๊บ นะฮะเครื่องยนต์ดีเซล 2Z นะครับ ความเงางาม ความทองของชิ้นส่วนยังมีอยู่นะฮะความเงางาม ภายในแห้งมาก ภายในซุ้มเกียร์แห้งมาก สีสวยนะฮะถือว่าไปตามนี้ได้เลยนะครับ ยางหน้าเป็นยางลมแต่ยังมีดอกนะครับ ใช้ได้อีกเป็นปี ร่องกลางยังอยู่ ปกติถ้าสึกแล้วร่องกลางจะไม่อยู่นะจะเจอก็ร่องใน บุ้งกี1.80 เมตรนะครับ เสาสูง4 เมตรงาเทหิงฟอกตะแกรงกว้างนะฮะตะแกรงกว้าง เห็นไหมตะแกรงมันจะเกินซุ้มล้อมาอีก ก็มี ร่องรอยเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ไม่ คดไม่ผุ ยกได้4 เมตรแห้งๆเลยนะครับแห้งๆเลย ตรงนี้เรายังไม่ทำสีนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะยังไม่ทำสีก่อน9,221 19 ชั่วโมงนะครับ 9,219 ชั่วโมงไม่ข้ามหมื่นนะครับ ชั่วโมงการทำงาน สนใจมองหาก็ปรึกษานะครับ 0861233807 ติดต่อคุณยุพินนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ